ไปเลย เอาสูตรเดือดอย่างเดียว จ่ากวางต้องเดือดเดือดเดือดเอา นี่ ส่งสิ เอาหูดยากยาก หูดยากบ่นี่ บ่ต้องหูดเลย อ๋อเริ่ม ใหม่เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับผมนะครับจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ มาพี่น้องครับมื้อนี้เอาเนื้อแข่มาฝากอีกแล้วครับเฮ็ดคล้ายๆกันกับบาร์บีคิวเนาะ เป็นเนื้อแข่หมักพริกไทยดำ แล้วก็ เอาโรยเอางามาโรยใส่ สูตรสาวลุงพี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดให้จ่ากวางกินเนาะพี่น้อง เนาะบ่ได้ใส่หยังก็เพิ่นว่าหยังก็คือ บ่ได้ใส่น้ำบาร์บีคิวเนาะจ่ากวางเอาน้ำนี่มาใส่ ซีฟู้ดพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นผักสลัด แล้วก็ ผักหยังผัก สนองมาบอก <laughs> แม่นบ่พี่น้องแม่นล่ะเรียกก็เอิ้นผิดเอิ้นถึงเนาะพี่น้องเนาะแม่น เอาใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เทไปเลย เอาสูตรเดือดอย่างเดียว จ่ากวางต้องเดือดเดือดเดือดเอา นี่ มาลองเบิ่งดู ทางสาวลุงนะครับ นี่ จำจังไง แซ่บไหมพี่น้อง เป็นเนื้อส่วนลำตัวครับพี่น้อง เพิ่นเป็นผู้คิดค้นนะครับพี่น้องคำว่า มันเหลืออยู่2 ถุง เพิ่นก็เลยว่า ลองมาหมักพริกไทยดำมึง ถ้าแม่นประเภทนี้ของเพิ่นน่ะครับพี่น้อง <laughs> ผมมันเฮ็ดมาฝาก ฮ้อนบ่พี่น้องน้ำติ ลวก แค่เทศฮ้อนๆ ให้เติบแล้ว เอาออกดู ส่งสิ เอาหูดยากยาก <laughs> หูดยากบ่นี่ บ่ต้องหูดเลย เอา บ่ตายพี่น้อง กระโดดออกจากถาด <laughs> นั่น มันตัดหญ้าพี่น้อง งานเงียนๆ ยำง่ายพี่น้อง มันเป็นแบบ คล้ายๆเนื้อไก่ยังจากกวางว่านะเป็นตัวลำตัวมันเนาะ อ๋อเริ่ม หมักเนี่ย ท่งถึงตอนไง <laughs> บวชเลยพี่น้อง ผู้ตัดหญ้าเพิ่นก็กำลังมันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยว อากวงต้องให้เพิ่นเฮ็ดตอนน้อยกว่านี้เนาะ ตอนใหญ่โพด มันเข้าบ่ หยำยากพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแล้วตั้งแต่ เที่ยงพุ่นเด้พี่น้อง จ่ากวางเฮ็ดงานอยู่โทรไปหาผม บอกว่า เสร็จแล้วว่าซั่น <laughs> จ่ากวางว่ามันเฮ็ดหยังล่ะครับแล้ว <laughs> เนื้อจระเข้ หมักพริกไทยดำว่าซั่น โรยด้วยงาเพิ่นว่าเฮ็ดแบบบาร์บีคิว เพิ่นบอกจ่ากวาง <laughs> แบบใดเนาะ <laughs> ให้จ่ากวางเฮ็ด กินบ่เป็นหรอกครับ แบบเนี้ยพี่น้อง จ่ากวางเฮ็ดกินบ่เป็น ใครจะปนป่า <laughs> กับส้มผัก เข้าทางจ่ากวางรถ พี่น้อง เครื่องดับแล้วบัด เพิ่นเมื่อย เครื่องดับ จ่ากวางก็กินเบิดพอดีพี่น้อง ตอนสุดท้าย ตอนสุดท้าย ท้ายสุด กัดเครื่อง ตอนไงพวด เพิ่นบอกว่า คำใหญ่ๆ พี่น้อง ฮะ คำใหญ่ๆ ติ เอาพี่น้องครับ เบิดนะครับเนาะ อันเพิ่งสิเคยกินนี่แหละพี่น้อง ส่วนใหญ่บาร์บีคิวจ่ากวางก็บ่ค่อยกินเท่าใดเนาะ ก็เป็นพวกป่น พวกลาบ พวกก้อยก็สิพอเข้าทางอยู่ แต่ว่านี่มันเป็นพิเศษเนี่ย เป็นเนื้อแข่เนาะ เนื้อแข่หมักพริกไทยดำ แล้วก็เอาใส่เม็ดงาพี่น้อง โอ้ เว้าก็เว้าถืกยากอยู่พี่น้องเนาะ มัน <laughs> ถ้าเป็นภาษากันเนื้อจระเข้หมักพริกไทยดำ โรยด้วยงา ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆ เนาะ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ตรงนี้แหละพี่น้องครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่รับชมจ่ากวางนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆ คอมเมนต์นะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ